สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถดีแฮกเกอร์ใหม่เนาะ ใหม่ออกสู่เลย มาติดวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับธันวาสองห้าห้าห้าเนาะมาติดหน้าร้านเลยนะครับ อืม ไม่รถอยู่ที่
เนี่ยไม่
อ๋อเหรอ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเนาะโอ้โหใหม่เลย เพิ่งออกนะครับ ไม่กี่วันนี้เองเนาะลายใหม่ ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาใช้เหล็กแหลมแทงรูกุญแจบิดรูกุญแจเลยพังเนาะเลยสตาร์ทรถหนีไปเลย เดี๋ยวจะมาโชว์กันขโมยกันดูนะครับการขโมยผมกดล็อกสองครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊กกดสองครั้งปุ๊บใครโดนรถ รถจะไม่ร้องเนาะจะไม่รบกวนชาวบ้านการขโมยทั่วไปโดนรถหน่อยก็จะร้องละ เขาเลยรำคาญกันเนาะของผมจะไม่ร้องของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมติสมมตินี่กุญแจผีเนาะแทงรูกุญแจเข้าไป แทงปุ๊บบิด รถจะร้องสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับ ก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุด จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น แต่การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะขี่รถตากฝนได้เลย แต่ขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทกันดูนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนี้สองครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊กเปิดเลยนะครับ แล้วก็สตาร์ท